ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ภายหลังการจัดงานบุญประเพณีเดือน 3 นมัสการองค์พระธาตุพนมประจำปี 2566 โดยจัดขึ้นในวันขึ้น 8 ค่ำ แรม 1 ค่ำ เดือน 3 ของทุกปี ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 29 มกราคม ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2566 สิ้นสุดลง รวม 9 วัน 9 คืน ทางกรรมการวัดได้ออกมาเปิดเผยยอดการทำบุญในงานนมัสการองค์พระธาตุพนมว่า ได้รับเงินบริจาครวมทั้งสิ้น 23,513,910 บาท โดยแยกออกเป็นค่าบูชาดอกไม้ธูปเทียน 3,745,300 บาท รายได้จากบาทคู่อายุ 514,180 บาท รายได้จากการให้บูชาเหรียญ 1,978,900 บาท บริจาคซื้อที่ดินจำนวน 8,528,840 บาท และแผนกการกุศลอื่นๆ รวมเป็นเงินมากกว่า 7 ล้านบาท ซึ่งแสดงออกให้เห็นถึงพลังศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนิกชน ทั้งชาวไทยและชาวลาว ที่ศรัทธาเลื่อมใสในองค์พระธาตุพนม และได้ร่วมกันทำบุญใหญ่ในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงกัน โดยในแต่ละวันมีประชาชนนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวลาว เดินทางมากราบไหว้ทำบุญ ขอพรองค์พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง อายุเก่าแก่กว่า 2,500 ปี ที่ภายในบรรจุพระอุรังธาตุกระดูกส่วนอกของพระพุทธเจ้ากันจำนวนมาก เนื่องจากมีความเชื่อกันว่า ใครได้มาทำบุญขอพร จะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับ TOP News ทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย